ตามทำนายปีมะเมีย พ.ศ. 2569 สำหรับคนเกิดปีระกา เป็นปีที่ไฟแรงชนทอง มีทั้งโอกาสและความท้าทาย ต้องระวังเรื่องอารมณ์ การงานที่พลิกผัน และความรักที่อาจมีดราม่า แต่ถ้าปรับตัวดีๆ ก็จะเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสได้ ภาพรวมชีวิต ปีมะเมีย 2569 เป็นปีธาตุไฟหยาง ซึ่งไฟจะเข้ามาพิฆาตธาตุทองของปีระกา ผลคือชีวิตมีทั้งการเปลี่ยนแปลงแบบหักมุม และโอกาสใหม่ๆ ที่มาพร้อมความท้าทาย ต้องระวังเรื่องความใจร้อนและการตัดสินใจเร็วเกินไป เพราะอาจทำให้เสียเปรียบ การงาน การงานมีแนวโน้มพลิกผันแรง ทั้งดีและร้าย โอกาสใหม่ๆ จะเข้ามาเร็ว แต่ถ้าไม่พร้อมรับมือก็อาจไฟลวกมือได้ เหมาะกับงานที่ต้องใช้ความกล้า ความเร็ว และการตัดสินใจเฉียบขาด แต่ถ้าเป็นงานที่ต้องการความมั่นคง อาจรู้สึกเหมือนไก่ถูกไฟล้อม ความรัก ความรักปีนี้มีทั้งเสน่ห์แรงและดราม่าแรง คนโสดมีโอกาสเจอคนใหม่แบบสายฟ้าแลบ แต่ต้องระวังความสัมพันธ์ที่มาเร็วไปเร็ว คนมีคู่ต้องระวังเรื่องอารมณ์และการทะเลาะ เพราะไฟกับทองมักแตกหักง่าย อุบัติเหตุและสุขภาพ ระวังอุบัติเหตุจากความรีบร้อน เช่นการเดินทาง การใช้เครื่องจักร หรือไฟฟ้า สุขภาพควรดูแลเรื่องระบบทางเดินหายใจและหัวใจ เพราะไฟหยางทำให้ร่างกายร้อนเกิน สิ่งที่จะเกิดขึ้นและโชคชะตา ปีนี้เป็นปีผัวไท่ซุยสำหรับปีระกา หมายถึงการแตกหักหรือเสียหาย แต่ถ้าใช้ไฟให้ถูกทาง จะกลายเป็นปีแห่งการสร้างชื่อเสียงและโอกาสใหม่ๆ โชคลาภมีเข้ามาแบบไม่คาดคิด แต่ต้องกล้าเสี่ยงและเลือกจังหวะให้ถูก ปีนี้สำหรับคนปีระกาเหมือนไก่ย่างบนเตาถ่าน ร้อนแรงแต่หอมอร่อย ถ้ารู้จักปรับไฟ ถ้าใจร้อนเกินไปก็จะกลายเป็นไก่ไหม้ แต่ถ้าคุมไฟดีๆ จะเป็นไก่ย่างสูตรเด็ดที่คนแย่งกันกิน วิธีแก้เคราะห์และเสริมดวง ทำบุญแก้ชง เช่น ไหว้ไท่ซ่วยเอี้ย หรือเทพคุ้มครองปี เสริมฮวงจุ้ยด้วยธาตุน้ำหรือไม้ เพื่อปรับสมดุลไฟกับทอง พกเครื่องรางที่เกี่ยวกับน้ำหรือความเย็น เช่น หยก น้ำเต้า หรือพระเครื่องที่มีพลังเมตตา ฝึกใจเย็น ลดการตัดสินใจแบบหุนหันพลันแล่น สรุปคำทำนาย ปีมะเมีย 2569 สำหรับคนปีระกา เป็นปีแห่งการทดสอบความแข็งแกร่ง ถ้าใจร้อนก็จะเจอปัญหา แต่ถ้าใจเย็นและปรับตัว จะเปลี่ยนไฟที่เผาเป็นไฟที่ส่องสว่างให้ชีวิตรุ่งเรืองได้